อันนี้คือถูกล็อกไว้
ใช่ต้องล็อกไว้ค่ะลูกอันนี้มันเป็นอะไรนะ ไม่ได้ค่ะลูกพี่เขาล็อกไว้ถ้าเราจะเอาสีอะไรต้องให้บอกพี่เขาเป็นเครื่องสำอางค่ะลูก จ้ะ ไปค่ะ ที่มัดผมโบสวยๆทั้งนั้นเลยอะ น้องหมูถ้าคุณแม่ติดขนตาอย่างนี้มันจะเข้ากับแม่ไหม
มันไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอลูกอ๋อ
มันเหมือนผู้หญิงสำหรับสวย
อ๋อเหรอถ้าแม่ติดไม่สวยเลยเหรอลูก ไม่มันคือหมวกอะไรลูก
หมวก
หมวกกันแดดเหรอ
ใช่หมวกกันแดดมันเหมือนหมวกโจรเลย
โอ้จริงเปล่าเราต้องใส่อันนี้พี่วินมอไซค์แนะนำเลยนะเนี่ยใช่ไหม แนะนำหน่อยสิแนะนำพี่วินมอเตอร์ไซค์หรือว่าใครขับรถตากแดดใช่ไหมคะลูก
ใช่
ไหนไหนยกให้แม่ดูหน่อย เป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อมีขายที่เซเว่นนะเพื่อนๆ นะ
ใช่
พี่เขาอบขนมใหม่
หนม
ใช่
แม่เพื่อนแม่เพื่อนเพื่อนเคยทำเล่นมีอย่างนี้มาก่อน
ปลั๊กไฟ ใช่ไหม
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
เออ
ก็นี่พี่เขาบอกว่าปลั๊กไฟ7สีไงใช่ไหม
ไม่ใช่เขาบอกว่านี่คือพัดลมยานอวกาศ
อ๋อพัดลมยานอวกาศโอเคค่ะ
หนูชอบมากเลยมีใส่
น้องหนูโตขึ้นก็เดี๋ยวค่อยเอาไปค่ะลูก
แม่
จ้า
นี่อะไร
อันนี้น้ำแข็งค่ะลูก
ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้เหรอคะโอ้ยอันนี้เป็นน้ำ Slurpee ค่ะลูกหนูกินไม่ได้หรอกการถั่วเยอะแยะมากมายเลย
แม่
จ้า
นี่
นี่อะไรอ๋อ
ขอเติมน้ำมันเลยค่ะ
มอเขาเติมน้ำมัน
น้ำมัน110 บาทค่ะ
เติมน้ำมันเหรอลูก โหรถจิ๋วน่ารักอ่ะ
ใช่เขาได้ขนมปัง
ใช่ขนมปังใหม่ๆหนูเข้ามาแล้วหนูได้กินหอมเลยใช่ไหม หอมอันนี้แหละ
นี่แหละ
นี่หอมทางนี้แหละหนูหอมทางนี้แหละ
อันนี้เราไป
หอมหนูบ่นว่าหอมหอมเนี่ย
หนูจะเอาไป
มีเค้กกล้วยหอมก็มี เค้กเนยก็มี เค้กกล้วยหอมเค้กเนย โอ้ยขนมปังหอมหอม
ไม่เอาหรอกเพราะว่าผู้ใหญ่กินได้เด็กกินไม่ได้
จ้ามีขายที่เซเว่นนะชาบีทาเก้นเป็นชาหมักมีโปรไบโอติกนะคะก็คือกินเข้าไปก็จะ ออก สุดเลยใช่ไหมลูก
อย่างนี้
นี่ อันนี้น้องหมูเขากินไม่ได้แต่ว่าเด็กผู้ใหญ่กินได้หนูเคยกินเหรอคะลูก
แม่หนูเห็นอาดินก็เอาไปพัดลมยานอวกาศ
จริงเหรอ
จริง
โอ้ได้